วันนี้นะคะ คุณมาเรียนทำสบู่กับครูดานิด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะยึดเป็นอาชีพหลัก ครูดานิบอกตรงนี้เลยนะคะว่าทำสบู่ขายอยู่ที่บ้าน work ที่สุดค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรออกมาขายเนี่ย ขอให้ทำขายอยู่ที่บ้านเท่านั้น เพราะอะไรคะ เพราะว่าถ้าคุณทำได้เนี่ยกำไรจะเป็นของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าบริษัทใหญ่ๆ องค์กรใหญ่ๆ เขาเน้นสร้างตลาดอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ คือเขาทำงานอยู่ที่บ้านแล้วเขาสร้างยอดขายบนโลกออนไลน์ค่ะ ดังนั้นคุณจะต้องขายสินค้าที่ต้นทุนต่ำและไม่ต้องไปจ่ายค่าเช่าที่ และคุณจะต้องหากลุ่มสินค้ามาขายให้ถูกกลุ่มด้วยนะคะ ครูดานี่แนะนำสินค้ากลุ่มผู้หญิงค่ะ ถ้าคุณขายสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยคุณจะรวยเร็ว เพราะอะไร เพราะผู้หญิงเนี่ยเขาอยากจะสวย เขาอยากจะดูดี และสบู่เนี่ยตอบโจทย์กลุ่มคนนี้ที่สุดนะคะ หรือว่าคุณจะขายสินค้ากลุ่มคนขี้เกียจก็ได้นะคะ เพราะต่อไปในอนาคตเนี่ยคนขี้เกียจจะเยอะมาก เช่น หน้าเป็นสิวแต่ขี้เกียจไปหาหมอ เขาก็ซื้อสบู่สิวมา มาใช้ หรือว่าคุณจะขายกลุ่มสินค้ากลุ่มคนแก่ก็ได้นะคะ คนแก่สมัยเนี้ยเขาอยากจะสวย อยากจะดูดี ไม่อยากจะเป็นฝ้า ไม่อยากจะเป็นกระ คุณก็จะทำสบู่สูตรลดสิวลดฝ้าลดกระมาขายกลุ่มคนแก่นี้ก็ได้นะคะ คุณพอมองเห็นภาพหรือยังคะว่าการที่คุณทำสบู่มาขายเนี่ยคุณสามารถขายได้ทุกกลุ่มสินค้าเลยนะคะ ทุกกลุ่มเลยที่ครูดานิบอกมา ดังนั้นคุณมาเรียนทำสบู่กับครูดานิคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะขายไม่ได้ จำไว้นะคะ คุณขาดแค่วิธีการสั่งลูกค้าให้มาซื้อ ถ้าคุณรู้คุณก็รวยแล้วค่ะ